สวัสดีครับ ผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆที่จะอัปเดตให้ท่านทุกวันเลยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ชัชชาติวิ่งสวนลุมพินี เปรียบเมือง ประเทศเป็นโถแก้ว เล่าเรื่องทูตเนเธอร์แลนด์เข้าพบ 10 สิงหาคมที่สวนลุมพินี เขตปทุมวัน นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วย นายแสนปิติ สิทธิพันธ์ หรือแสนดี บุตรชายและเพื่อนนักวิ่ง ร่วมกันวิ่งออกกำลังกายยามเช้า โดยมีการพูดคุยในประเด็นต่างๆด้วย ในตอนหนึ่ง คุณชัชชาติกล่าวถึงแนวคิดเรื่องของโถแก้ว ซึ่งเคยกล่าวถึงบ่อยครั้ง ระบุถึงการให้ความสำคัญกับหินก้อนใหญ่ ซึ่งเปรียบเสมือนสิ่งสำคัญในชีวิต ว่าต้องใส่ลงไปในโถแก้วก่อน จากนั้นจึงค่อยใส่กรวด ซึ่งเปรียบเสมือนสิ่งที่ ให้ความสำคัญน้อยกว่าตามลงไปในโถ โถแก้วไม่ใช่เฉพาะคน บริษัท ประเทศก็เหมือนกัน ทุกประเทศมีเวลาเท่ากันคือ 24 ชั่วโมง ไทยมี 24 ชั่วโมง สิงคโปร์ก็มี 24 ชั่วโมง อยู่ที่ว่าจะเอาหินก้อนใหญ่ใส่ลงไปก่อนหรือเปล่า หรือเสียเวลาและทรัพยากรไปกับเรื่องไร้สาระ เมืองก็เหมือนกัน มีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน คุณชัชชาติกล่าว คุณชัชชาติยังเล่าถึงภารกิจวันนี้ ซึ่ง นายแรมโกฟัน วายคาเดิน เอกอัครราชทูต ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ ประจำประเทศไทยเข้าพบ โดยพูดคุยถึงประเด็นโครงการ Orange Green Days ความร่วมมือในด้านการจัดการขยะ การออกแบบเพื่อการบริหารจัดการน้ำ และการบูรณาการโครงการ เพื่อเมืองที่พร้อม รับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างยั่งยืน และเศรษฐกิจหมุนเวียน เมื่อวานท่านทูตมาพบ เนเธอร์แลนด์เป็นประเทศไม่ใหญ่ มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม เพราะอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเล เก่งเรื่องน้ำ ใช้จักรยานเยอะ คุยเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นส่วนใหญ่ คุณชัชชาติกล่าว คุณชัชชาติยังกล่าวว่าปัญหาทั้งหมดในโลกนี้แทบไม่มีปัญหาที่เป็นของเราคนเดียว แต่เป็นปัญหาที่ประเทศอื่นก็ประสบมาแล้ว ทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถแลกเปลี่ยนคำตอบกันได้ ไม่ต้องเริ่มใหม่ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองเหมือนในต่างของชัชชาติสิทธิพันธ์กับยุคของคุณทักษิณชินวัตร กระบวนท่าของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์คล้ายกับกระบวนท่าของคุณทักษิณชินวัตร จำกันได้หรือไม่ว่าแรกที่เข้ารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมกราคม 2544 คุณทักษิณชินวัตรทำอย่างไร ตอบได้เลยว่าทำสิ่งที่เรียกว่าเวิร์กช็อป ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อน 30 บาทรักษาทุกโรค ล้วนผ่านเวิร์กช็อป ไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามกับยาเสพติด ล้วนผ่านการเวิร์กช็อป หลังการเวิร์กช็อปก็ลงมือปฏิบัติการ มายุคของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ เราเห็นการไลฟ์สด เราเห็นการสัญจรลงพื้นที่ เหมือนกับว่าการไลฟ์สดทุกเช้า ตั้งแต่ตี 5ของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ เป็นการออกกำลังกายเพื่อตระเตรียมก่อนการทำงานอย่างแท้จริง แต่สังคมรู้ว่าการวิ่งนั่นแหละคือการทำงาน ยิ่งเมื่อคุณชัชชาติสิทธิพันธ์วิ่งไปตามแต่ละจุดอันเป็นเป้าหมาย ยิ่งทำให้แต่ละนโยบายที่ตระเตรียมเอาไว้ค่อยๆปรากฏอย่างเป็นรูปธรรม เจาะลึกไปในแต่ละเขต เจาะลึกไปในแต่ละพื้นที่ การทำงานในยุคของคุณชัชชาติสิทธิพันธ์จึงเหมือนและต่างไปจากอดีต ไม่ว่าจะเป็นอดีตในยุคของคุณทักษิณชินวัตร ไม่ว่าจะเป็นอดีตในยุคของประยุทธ์จันทร์โอชา หรืออดีตในยุคของอัศวินขวัญเมือง เพียงการนำทรัฟฟี่ฟองดูมาใช้ก็ต่างไปอย่างมาก รูปธรรมแห่งความต่างคือ มีคนร้องเรียนเป็นแสนและสามารถแก้ไขปัญหาไปได้แล้วจำนวนเป็นหมื่นเพียงเวลา 2 เดือน โดยชัชชาติสิทธิพันธ์ไม่ต้องทำเป็นคำสั่ง ท่วงท่าจึงเหมือนกับยุคของคุณทักษิณชินวัตรอยู่บ้าง แต่ก็มีพัฒนาการเด่นชัด แต่ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงก็คือ แตกต่างไปจากยุคของพลตรีจำลองศรีเมือง แตกต่างไปจากยุคของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง และแตกต่างจากยุคของประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้า ตรวจผับทั่วกรุง ชัชชาติสั่งปิด 3 แห่งแล้ว ส่งจดหมายเตือน 60 แห่ง 8 สิงหาคม 2565 เวลา 10:30 น.ณ ห้องนพรัตน์ชั้น 5 ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเสาชิงช้า คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า หลังจากสั่งการให้ตรวจสอบสถานบริการตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายน เรื่องความปลอดภัยกับสถานบริการในพื้นที่ เรื่องทางออกประตูหนีไฟ และให้รายงานทุกวันที่ 5 ของแต่ละเดือน ซึ่งพบสถานบริการและผับจำนวน 83 แห่ง ที่ต้องปรับปรุงในเรื่องของทางหนีไฟ เบื้องต้นสั่งปิดปรับปรุงแล้ว 3 แห่ง และออกจดหมายให้ดำเนินการแก้ไขอีกจำนวน 60 แห่ง มีบางส่วนได้ดำเนินการแก้ไขไปแล้ว สำหรับทั้ง 83 แห่งอาจจะไม่ได้เป็นสถานที่อันตรายมาก เนื่องจากเป็นเพียงร้านอาหารที่มีการเล่นดนตรีสด และมีผู้ใช้บริการไม่ได้หนาแน่น แต่เพื่อเป็นการป้องกันเหตุ
ได้ให้ดำเนินการตรวจสอบแล้วประชาชนจะได้รับความปลอดภัยสูงสุด ส่วนสถานการณ์ฝนตกจากมรสุมช่วงนี้ คุณชัชชาติยอมรับว่าคลองสายหลักยังคงมีปัญหาในเรื่องของการเร่งระบายน้ำพบว่าขณะนี้มีคลอง4แห่งได้แก่คลองประเวศบุรีรมย์ที่รองรับน้ำจากฝั่งตะวันออกของพื้นที่ลาดกระบังและสะพานสูงมีปัญหาการไหลช้าคลองเปรมประชากร คลองลาดพร้าวด้านทิศเหนือมีปัญหากระทบในพื้นที่ของดอนเมืองหลักสี่และบางเขนและคลองแสนแสบที่มีปัญหาในพื้นที่ของพระโขนง ยังคงเป็นห่วงในพื้นที่ริมคลองเหล่านี้แต่ปัจจุบันได้มีการพร่องน้ำจากคลองต่างๆให้เต็มที่ คุณชัชชาติกล่าวต่ออีกว่า โดย1เดือนที่ผ่านมาได้มีการลอกท่อไปแล้วถึงเกือบ 2,000 กิโลเมตรติดตั้งปั๊มน้ำเพิ่มตามจุดอ่อนและพูดคุยกับกรมชลประทานในการระบายน้ำออก โดยกรมชลประทานจะดูจุดหลักทางตะวันออก คือคลองประเวศบุรีรมย์ให้ระบายน้ำออกไปทางของพระเจ้าชัยยานุชิต ส่วนด้านทิศเหนือบริเวณคลองเปรมประชากร ให้ดูดน้ำออกไปทางคลองรังสิตประยูรศักดิ์ไปยังแม่น้ำเจ้าพระยาจากการประเมินสามารถรองรับน้ำฝนได้หากปริมาณฝนตกไม่หนักมาก แต่อาจจะใช้ระยะเวลาในการระบายน้ำเล็กน้อย
ความคืบหน้าล่าสุด หม่อมเจ้าจุลเจิม โพสต์เตือนชัชชาติ ไม่หวั่นทัวร์ลง หวังฟังเสียง ติติง สืบสานวัฒนธรรมก่อนฉายภาพยนตร์ 18 กรกฎาคม 2565 หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคล โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ความว่า จากใจถึงใจท่านผู้ว่ากรุงเทพ ชัชชาติครับ ในฐานะท่านเป็นเจ้าของวิกหนังกลางแปลง ควรจะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีก่อนการฉายภาพยนตร์ไม่ว่าในโรงภาพยนตร์หรือกลางแปลง จะมีการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี และการยืนถวายความเคารพก่อนหนังฉายทุกครั้ง เราคนไทยได้ถือปฏิบัติกันมานานแล้ว และ ยังไม่มีการล้มเลิกประเพณีดังกล่าว ส่วนใครจะยืนถวายความเคารพหรือไม่ ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลนั้นๆ ดังนั้นจึงขอบอกวงเล็บเตือน ท่านด้วยความเคารพ เรามีวัฒนธรรมและประเพณีที่ปฏิบัติกันมานานแล้วเรื่องการเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี และการยืนถวายความเคารพก่อนหนังฉาย ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายมานานแล้ว ขอให้ท่านผู้ว่าชัชชาติคิดดูให้ดีและรอบคอบ อย่าได้เปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกเสีย ตามเสียงนกเสียงกา ขอขอบคุณที่ได้ฟังความเห็นติติงเล็กๆน้อยๆนี้จากผม การท้วงติงตัวท่านผู้ว่าชัชชาติ ถึงแม้ทัวร์จะลงผมเท่าไหร่ จะด่าว่าผมยังไง ผมก็ไม่สนใจ แต่ขอให้ท่านผู้ว่าชัชชาติได้อ่าน และถือปฏิบัติบ้าง ในสิ่งที่ผมติติง ผมถือว่าท่านผู้ว่าชัชชาติยังเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ยังเคารพและนับถือและแสดงความกตัญญูต่อสถาบันของประเทศไทย